ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานพูด ท่านผู้พันพัสนุพูด ยังไม่มีใครพูดบอกว่า ไปขายสินค้าถูกต้องไหม ท่านฟังได้ยินไหมบอกว่าผู้พันเชิญพวกเราไปขายของมีไหม ท่านขุนชาญบอกว่าไปขายของมีไหม ไม่มีนะเป็นธุรกิจที่แปลก ทำไมถึงบอกว่าแปลกครับเพราะธุรกิจทุกอย่างที่ผมเคยผ่านมาผู้พันผ่านมาแล้วเมื่อสักครู่ที่เห็นบอกว่าหลายคนมาจาก สีเทพบอกว่าทำมาหลายบริษัทขายของใช่ไหม ครับแต่บริษัทนี้ไม่ขาย มีแต่ชวนคนมาซื้อ ดีไม่ดีครับ เพราะว่าการซื้อกับการขายอะไรง่ายกว่าครับ ซื้อใช่ไหมครับถ้าเป็นผมเนี่ยนะ บอกกำนันวันนี้ผมให้เป้าไป 30,000 ไปขายได้ 30,000 ผมทำ3 เดือนก็ไม่ได้นะ 30,000 แต่ให้เงินผม100,000กำนันไปใช้ให้หมดภายใน2 ชั่วโมงผมใช้ประมาณ30 นาที หมด ใช่ไม่ใช่ แม่ มันแปลกไหมครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจซื้อแล้วได้ตังค์ซื้อไหม ไม่ซื้อก็โง่เลยเนาะ ครับนี่แหละครับเป็นธุรกิจที่แปลกผมถึงติดใจในแผนการตลาด ทุกคนพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ลองคิดดูนะว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่แปลก เพราะอะไรครับเพราะบริษัททำให้เราเกือบทั้งหมด เรามีหน้าที่อยู่อย่างเดียวก็คือไปบอกคนให้รู้จัก iDrink ท่านเห็นไหมครับ iDrink ท่านที่ใส่เสื้อ iDrink ข้างหลังอย่างป้าบุญชูนี่บอกว่าทุกคนมีรายได้ดูเลยครับนี่พรีเซนเตอร์ นี่ครับ iDrink ทุกคนมีรายได้นะทุกคนมีรายได้ ขอให้เราเข้ามาสู่ระบบ บริษัททำให้เราเกือบทั้งหมด เรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือไปบอกคนให้รู้จัก iDrink แล้วก็บอกคนให้ซื้อ ไอไรกับ ไอคอฟฟี่ บริษัทเราไม่มีสินค้ามากมายต้องให้ปวดหัวใช่ไหมป้าบุญชูบางบริษัทเนี่ยมีเป็นร้อยมีไม่รู้กี่อย่างนะครับมีทุกอย่างเราไม่รู้จะไปแนะนำอะไรให้คนที่เรารู้จักได้รู้จักสินค้าแต่ของเราเนี่ยง่ายๆครับง่ายๆทีนี้ระบบของเราเนี่ยทำให้หมดท่านประธานขุนชาญออกแบบระบบมาเรียบร้อยท่านขุนชาญผลิตสินค้าให้เราเราต้องผลิตเองไหม การทำธุรกิจของเราเนี่ยง่ายครับ บริษัททำให้เกือบหมดนะครับ เวลาเราไปบอกเขาซื้อเราได้ส่งของให้เขาไหม เราไม่ต้องส่งของนะครับ อย่างผมไปบอกป้าบุญชู ป้าบุญชูเนี่ยไอไลท์ดีมาก ดื่มแล้วสุขภาพดีอย่างที่หลายคนบอกนะครับ ไทรอยด์ดีขึ้น ถึงไม่หายก็ดีขึ้น อย่างนี้นะครับ ป้าชูซื้อต้องจ่ายเงินผมไหม ไม่จ่ายครับ ป้าบุญชูโอนไปบัญชีของ iDrink นะ โอนเงินไปปุ๊บ บริษัทไอผมต้องส่งของให้ป้าบุญชูไหม ไม่ต้องครับ ท่านขุนชัน ท่านณัฐมนต์จัดการส่งให้ป้าบุญชู พอป้าบุญชูรับของปุ๊บนะครับ จ่ายเงินไปปุ๊บเนี่ย บริษัทมีหน้าที่โอนเงินให้ผม ดีไหมนี่ โอ้ บริษัทไหนทำแบบนี้ นะครับ เราขายอะไรที่ต้องทำแบบนี้ ใช่ไหม นะครับ หลายคนนะครับ หลายคนไม่ชอบธุรกิจเครือข่าย พอบอกว่าเราไปชวนบอกว่ามีอะไรดีๆ ขายตรงไหม เดินหนีครับ ไม่เข้าใจคำว่าขายตรง ขายตรงคืออะไร ผมพูดประจำแล้ว ขายตรงก็คือขายน้ำปลา นะครับ เพราะมันไปขายถึงหน้าบ้านเรา นะครับ มันมาจากโรงงานระยองมันประกาศ นะ นั่นแหละขายตรง ใช่ไม่ใช่ รสน้ำปลาตราหน่อไม้มาแล้วครับ มาจากโรงงานระยอง ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเลยนะ มันมาถึงหน้าบ้านเรา นั่นแหละเขาเรียกว่าขายตรง ครับ ทีนี้หลายคนไม่ชอบเครือข่าย บอกธุรกิจเครือข่ายไม่เอา ไม่เอา ไม่ชอบ ทั้งที่ตัวเองซื้อของเครือข่ายตลอด จริงไม่จริง ท่านรู้จัก โลตัสเอ็กเพรสเครือข่ายไหม มีแทบทุกตำบล นะ อันนั้นธุรกิจเครือข่ายทั้งหมด แล้วเราหนีคำว่าเครือข่ายไม่พ้นนะครับ เราก็มาทำเครือข่ายให้สร้างรายได้ให้เรา ดีไม่ดี นั่นแหละครับ เราอย่าไปกลัวครับ ไม่ได้ ถ้ามีคน เวลาเราจะไปชวนใครเนี่ย เขาถามว่าขายตรงไหม นะครับ เราต้องถามคืนทันที ขายตรงคืออะไร ผมไม่รู้ เขาจะตอบเราได้ไหม ขายตรง เขาตอบไม่ได้ครับ แชร์ลูกโซ่ไหม แชร์ลูกโซ่เป็นอย่างไร เขาก็ตอบเราไม่ได้ ได้ยินเขาว่ามา เห็นไหมครับ ต้องตอบ ต้องถามเขาให้ชัดก่อนว่า เครือข่ายคืออะไร ขายตรงคืออะไร แชร์ลูกโซ่คืออะไรที่เขาถามเราน่ะนะครับ เราต้องถามเขาก่อนว่าเขารู้จริงไหมนะครับ บางคนไม่รู้ได้ยินเขาว่ามา ก็กลัวกันไปทั้งหมดนะครับ ท่านที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ท่านถือว่าท่านจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้าย ปรบมือตัวเองครับ เนี่ย หลายคนเข้าไปเคยไปทำธุรกิจเครือข่ายไม่ประสบความสำเร็จต้องทำตลอดต้องซื้อตลอดโน่นนี่นั่นแต่ iDrink ของเราซื้อครั้งเดียวรับทั้งชีวิตดีไม่ดี ผมจะแชร์ประสบการณ์นะ ผมเนี่ยรหัสที่94แต่ผมมานานยัง ที่ iDrink เนี่ยผมรหัสที่94นะครับ94ท่านผู้พันรหัสอะไร มาที่หลังผมตั้งไกลอ่ะ ครับ ผมรหัสที่94นะ ผม เดินทางกับท่านประธานไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือไป ภาคตะวันออกตราดไปนอน2 คืน 3 คืนลุยกับท่านประธานมานะครับผมเชื่อมั่นว่า iDrink นะครับจะสร้างความสุขให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนที่มารู้จักแล้วก็เอาตัวเข้าสู่ระบบปรบมือให้ iDrink ครับขอบคุณครับ
พลังสุดยอดเลยนะท่านกำนันไม่ได้เตรียมนะครับไม่ได้เตรียม รหัสที่ 94 ผมเนี่ย 2021